แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ 7 มิถุนายน 2567 เราจะมาอัปเดตข่าวดีนี้จากสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะคะ ประกันสังคมช่วยเหลือเพิ่มตรวจสุขภาพฟรี 14 รายการ ตั้งแต่ 1 มกราคม 2567 เป็นต้นไปนะคะ เช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม ส่งกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน แจ้งข่าวดีตรวจสุขภาพฟรี 14 รายการ ให้กับผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 กันทั่วหน้านะคะ ด้วยการตรวจสุขภาพขั้นพื้นฐานและตรวจคัดกรอง เพื่อป้องกันโรคทั้งหมด 14 รายการดังนี้ 1. ตรวจคัดกรองการได้ยิน Finger Rub Test 2. ตรวจเต้านมและสอนการตรวจเต้านมด้วยตนเองนะคะ 3. ตรวจตาคัดกรองความผิดปกติและค้นหาโรคทางสายตา 4. ตรวจความสมบูรณ์ของเม็ดเลือด CBC 5. ตรวจปัสสาวะ UA 6. ตรวจน้ำตาลในเลือด FBS 7. ตรวจการทำงานของไต CR และ EGFR 8. ตรวจไขมันในเลือดชนิด Total Cholesterol and HDL Cholesterol 9. ตรวจเชื้อไวรัสตับอักเสบนะคะ HBsAg 10. ตรวจมะเร็งปากมดลูก Pap smear 11. ตรวจมะเร็งปากมดลูก VIA 12. ตรวจ HPV DNA test ชนิด 2 สายพันธุ์และ 14 สายพันธุ์ 13. ตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรง FISH Test และ 14 ตรวจ X-ray ปอด Chest X-ray นะคะ อัปเดตข่าวดีจากสำนักงานประกันสังคมช่วยเหลือเพิ่มเติม ตรวจสุขภาพฟรี 14 รายการ 7 มิถุนายน 2567